สวัสดีเพื่อนๆชาว Wuthering Waves ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนายเจสันเคิร์มนะในวันนี้แล้วนะครับที่ตัวของเกม Wuthering Waves เนี่ยเปิดบริการให้เราได้เล่นกันแล้วเนาะซึ่งต้องบอกว่านะครับพอเราเข้าไปในเกมเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเราเช็คในส่วนของกล่องจดหมายเนี่ยนะครับมันจะมีไอเทมอยู่ไอเทมหนึ่งที่ตัวเกมแจกให้กับเรามาใช่ไหมครับนั่นก็คือในส่วนของกล่องเลือกอาวุธ4ดาวนั่นเอง ซึ่งของรางวัลอันนี้นะครับเป็นของรางวัลที่ได้รับแจกตอนที่ว่าเพื่อนๆไปลงทะเบียนล่วงหน้าจนครบ 5 ล้านคนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตัวผู้พัฒนาเกมก็เลยมีของรางวัลมอบให้กับเราด้วย ซึ่งอาจจะทำให้คนหลายๆคนสงสัยใช่ไหมครับว่าในส่วนของกล่องเลือกอาวุธตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆควรจะเลือกอะไรดี ในวันนี้พอจอก็เลยจะมาตอบคำถามตรงนี้กันนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่ามารอช้ากันดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้แล้วเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่เลย KOPay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ราย เติมถูกเติมไวตลอด 24 ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง KOPay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ UID เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย และก็สำหรับเดือนนี้ฉลองแฟนเพจครบ 100,000 ไลค์ทาง KOPay เขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันรับของรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาท ใครสนใจแวะไปที่แฟนเพจของทางร้านได้เลย อย่าลืมนะ เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง KOPay ที่เดียวเลยนะ เอาเริ่มต้นกันที่อาวุธชิ้นแรกกันนะครับ อย่างตัวของ Broad Blade หรือว่าดาบใหญ่นะครับ ก็ที่เขาแจกจะเป็นในส่วนของ Dauntless Evernight เนาะ อาวุธชิ้นนี้นะครับเป็นอาวุธที่ scaling ตาม Defense นะครับ แล้วก็มี perk อาวุธก็คือเวลาที่เราทำการใช้งาน Intro Skill หรือว่าสลับตัวเข้ามาใช่ไหมครับ จะมีการเพิ่ม ATK กับค่า Defense ให้กับผู้สวมใส่เป็นเวลา 15 วินาที อาวุธชิ้นนี้นะครับต้องบอกว่าณปัจจุบันมีตัวละครที่เป็น scaling Defense แล้วใช้งาน Broad Blade หรือว่าดาบใหญ่เนี่ยแค่ตัวเดียวเท่านั้น นั่นก็คือในส่วนของเตาชีนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วอาจจะไม่ใช่เป็นตัวละครที่ดีมากขนาดนั้น เพียงแต่ว่าก็อาจจะได้หยิบไปใช้ในบางสถานการณ์บ้าง ยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่ว่าเพื่อนๆเล่นตัวละคร carry เป็นในส่วนของแดนจินใช่ไหมครับแดนจินเองเนี่ยเป็นตัวละครที่เวลาที่เขากดในส่วนของ Resonance Skill ใช่ไหมมันจะมีการลดเลือดตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้บางทีแล้วเขาอาจจะต้องการความปลอดภัยสูงกว่าตัวละครอื่นนิดหน่อย ก็เลยทำให้การใช้งานในส่วนของเตาชิซึ่งเป็นตัวละครสร้างโล่ก็จะมีประโยชน์กับตัวของแดนจินเพิ่มเติมนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเล่นแดนจินนะครับแล้วก็อาจจะอยากได้ในส่วนของเตาชิไปเป็นตัวละครสร้างโล่ให้กับตัวเขาด้วย ก็อาจจะแลกดาบเล่มนี้มาใช้งานก็ได้นะครับส่วนดาบที่แดนจินจะใช้ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็อาจจะรอตอนเลเวล45ใช่ไหมแล้วเราจะได้กล่องกล่องหนึ่งมาที่ซึ่งเป็นกล่องที่ใช้ในการเลือกอาวุธ 5 ดาวที่เราอยากจะได้นั่นเองใช่ไหมครับไอตอนนั้นเนี่ยเราค่อยเลือกดาบให้แดนจินก็ได้เอามาดูในส่วนของ gauntlet กันบ้างนะครับ ซึ่งอาวุธที่เขาแจกผ่านกล่องนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Amity Accord เนาะ อาวุธชิ้นนี้นะครับเป็นอาวุธที่ scaling ตาม defense นะครับ แจกค่า defense ให้กับเราเยอะมากๆ แล้วก็นะครับ perk อาวุธก็คือเวลาที่เราทำการสลับตัวเข้ามาเนาะ damage ไม้ตายของคนที่สวมใส่อาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นเป็นเวลา 15 วินั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครที่เหมาะสมจะใช้ณปัจจุบันมีแค่ตัวเดียวเลยทุกคนก็คือจะเป็นในส่วนของยุนวูนะครับก็โดยภาพรวมแล้วก็เป็นตัวละคร sup carry นะครับหลักๆแล้วเอามาตั้งป้อมนะครับแล้วก็สามารถสลับตัวออกได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถเอาไปใช้ได้หลายทีมอยู่เนาะอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แค่ทีมไฟฟ้าแค่อย่างเดียวนะครับเพราะยังไงซับป้อมมันก็คือ damage ใช่ไหมเพื่อนๆก็สามารถเอาไป support ในตัวละคร carry ที่เพื่อนๆอยากจะเล่นได้ ก็คือจะมีคนทำ damage 2ตัวในเวลาเดียวกันเลย ก็คือตัวละคร carry ของเราคนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ยุนวูอีกคนหนึ่งอะไรแบบนี้หรือว่าใครที่ชอบพี่แกมากนะครับจะหยิบตัวของยุนวูไปเล่นเป็นตัวละคร main carry เองก็ได้อีกเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจตัวละครตัวนี้ก็สามารถแลกอาวุธชิ้นนี้มาเล่นได้นะครับมาดูในส่วนของอาวุธปืนกันบ้างนะครับ ซึ่งอาวุธที่เขาแจกจะชื่อว่า Dying Flame นะครับ อาวุธชิ้นนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการแจก ATK ให้กับคนที่สวมใส่เนาะ แล้วก็เวลาที่เราทำการสลับตัวเข้ามาผ่านการใช้งาน Intro Skill เนี่ย skill ต่อสู้ของเราจะมี damage เพิ่มขึ้นเป็นเวลา 15 วินาทีนะครับ ซึ่งตัวละครที่ใช้งานได้นะปัจจุบันหลักๆ แล้วก็จะมีในส่วนของ Modify นะครับกับตัวของ Alto ซึ่ง 2 ตัวละครนี้นะครับเป็น 2 ตัวละครที่เหมาะในการเอาไป support ตัวของจี้หยานมากๆเลยนะครับเราต้องบอกว่าในส่วนของอาวุธ4ดาวตรงนี้ก็ไม่ได้มีอาวุธชิ้นไหนที่ดีกับตัวของจี้หยานใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะหาอาวุธชิ้นอื่นให้กับตัวของจี้หยาน แล้วก็เอาในส่วนของ Dying Flame เนี่ยไปให้ตัวละคร support พวกนี้ บอกเลยว่าทีมของจี้หยานจะดีขึ้นมากๆนะครับแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่สามารถใช้งานได้จะเป็นในส่วนของชีเซียเนาะซึ่งก็เป็นตัวละคร main carry นะครับใครที่กำลังตามหาตัวละคร carry ที่มีความสามารถในการตีไกลเล่นระยะกับ monster ได้ ตัวของชีเซียเนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถแลก Dying Flame ไปใช้งานให้กับตัวละครตัวนี้ได้อาวุธอีกชิ้นจะเป็นในส่วนของ Rectifier เนาะซึ่งอาวุธที่เขาแจกจะเป็นตัวของ Jinzo Keeper นะครับอาวุธชิ้นนี้ณปัจจุบันมีคนที่สามารถใช้งานได้แค่คนเดียวก็คือในส่วนของ Encore นะครับแต่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็จะมีตู้ Limited มาอีกตู้หนึ่งเนาะก็คือตู้ของยินหลินใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่ายินหลินก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเนาะเพราะสำหรับใครก็ตามนะครับที่ช่วงต้นเกมอยากจะเล่นน้อง Encore เนาะหรือว่าในช่วงท้ายท้าย patch ใช่ไหมครับอาจจะอยากเปิดยินหลินมา แต่ว่าไม่มีงบเพียงพอในการเปิดประจำตัว เพื่อนมันก็สามารถเลือกในส่วนของ Jinzo Keeper ไปใช้งานได้เนาะแต่ว่าอาจจะมีคนถามพอจอมาเหมือนกันนะครับว่าในส่วนของ Rectifier เนี่ยจริงๆแล้วมันมีคนที่ใช้งานอาวุธประเภทนี้อยู่อีก 2-3 ตัวด้วยกันใช่ไหมก็จะมีในส่วนของเวอริน่ากับตัวของไปจือใช่ไหมครับต้องบอกว่าในส่วนของเวอริน่าเนี่ยใช้อาวุธชิ้นนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเขาจะมีอาวุธที่ดีกว่าก็คือจะเป็นในส่วนของ Variation นะครับซึ่งเป็นอาวุธประเภท ER ก็จะเหมาะกับตัวละคร support มากกว่านั่นเอง แล้วก็ในส่วนของไปจือนะครับตัวละครตัวนั้นจะเป็นตัวละครที่ scaling ตาม HP เปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่า ATK เปอร์เซ็นต์ที่ตัวอาวุธชิ้นนี้แจกก็จะไม่ได้มีเหมาะสมอะไรมากนั่นเองนะครับมาดูอาวุธชิ้นสุดท้ายกันบ้างก็คือจะเป็นดาบเล็กอย่างตัวของ Komodo Conviction นะครับอาวุธชิ้นนี้หลักๆแล้วก็แจกเรื่องของ ATK ให้กับเราเนาะโดยที่ว่า perk อาวุธก็คือเวลาที่เราทำการสลับตัวเข้ามาผ่านการใช้งาน Intro Skill เนี่ยตัวละครของเราก็จะมี ATK เพิ่มขึ้น 15%เป็นเวลา 15 วินาทีนั่นเองเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าอาวุธชิ้นนี้โดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นอาวุธที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ เพราะณปัจจุบันในเกม Wuthering Waves เนี่ยตัวละครดาบเล็กมันมีค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของตัวละครแจกฟรีใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของโรเวอร์หยางหยางซานหัวนะครับ หรือว่าในส่วนของตู้กาชาตู้ limited มีการเปิดในส่วนของแดนจินมาได้ด้วยใช่ไหมครับ ตัวอย่างแดนจินเองก็เป็นตัวละครดาบเล็กเช่นเดียวกัน เพราะงั้นเนี่ยต้องบอกว่าคนที่สามารถหยิบไปใช้งานได้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆ ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่ตอนนี้อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมว่าจะเลือกอาวุธชิ้นไหนดีอะไรยังไงดียังไม่ได้มี main ขนาดนั้น ก็จะเลือกดาบไปก็ได้เพราะว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยคนที่สามารถใช้งานได้มันมีเยอะมากๆจริงๆนะครับแต่บางคนก็จะสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ้ยเดี๋ยวตอนเลเวล45 ใช่ไหมครับเราจะได้กล่องที่สามารถเลือกอาวุธ 5 ดาวได้ แล้วถ้าผมจะเลือกดาบในส่วนของอาวุธ 5 ดาวตรงนั้นแล้วเนี่ยผมยังจำเป็นต้องเลือกอาวุธ 4 ดาวที่เป็นดาบตรงนี้อยู่หรือเปล่าเนาะคำตอบก็คือเพื่อนๆยังคงสามารถเลือกได้อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะไงซะในช่วงท้ายเกมนะครับมันจะมีคอนเทนต์หนึ่งให้เราได้เล่นเนาะก็คือในส่วนของ Tower of Adversity นะครับซึ่งในส่วนของ Tower ตรงนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้ทีมโดยรวมทั้งหมด 3 ทีมด้วยกันในการเล่น นั่นหมายความว่าจำนวนอาวุธที่เราต้องวนกันใช้งานเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนั่นเองเนาะดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าเอ้ยพอถ้าสมมติว่าผมจะเลือกดาบ 5 ดาวแล้วการเลือกดาบ4ดาวในรอบนี้จะเป็นการซ้ำซ้อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่ต้องกลัวในตรงนั้นเนาะเพื่อนๆสามารถแลกมาใช้งานได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับจากทั้งหมดนี้ที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับพอจอแนะนำให้เราเลือกเป็นในส่วนของ Komodo Conviction หรือว่าดาบเล็กที่สุดเนาะเพราะว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมีคนที่สามารถหยิบไปใช้งานได้เยอะมากๆ แล้วก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีธงในใจอยู่แล้วเนาะว่ายังไงซะผมก็จะเล่นตัวละครตัวนี้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะอยากเล่นในส่วนของอังกอร์ใช่ไหมครับในส่วนของอาวุธอย่างตัวของ Senjo Keeper ก็จะเหมาะมากกว่า หรือใครจะ main ยนวูนะครับก็สามารถเลือกใช้ในส่วนของ Amity Accord ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับหรือว่าใครชอบตัวละครยิงไกลอยากเล่นตัวของชีเซียใช่ไหมก็ใช้เป็นตัว Dying Flame ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกตามแต่ตัวละครที่เพื่อนๆอยากเล่นละกันเนาะไม่ต้องเลือกดาบเล็บเสมอไปนะครับนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับก็ในส่วนของเกม Wuthering Waves เนาะก็เริ่มเปิดให้บริการให้เราเล่นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าพอจอเองก็จะเล่นตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปเลยเนาะแล้วก็ลากเล่นยาวๆตลอดทั้งวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเกม Wuthering Waves ก็สามารถแวะมาพูดคุยกับพอจอได้ภายใน live stream เลยเนาะพอจอรอทุกคนอยู่นะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับพอจอก็จะพยายามลงคอนเทนต์ในส่วนของเกม Wuthering Waves ให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆเนาะเพื่อเป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับการแชร์เทคนิคให้กับทุกคนได้เข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเนี่ยก็อย่าลืมกด sub แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะส่วนในคลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ